สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุชมาแนะนำนะคะ ชาไทยค่ะ ชาไทยที่มีรสชาติเหมือนชารถเข็นนะคะ ชาโบราณเลยล่ะค่ะ แต่ก็อันนี้นะคะเป็นชาไทยนะคะของแบรนด์ปนันชิตานะคะ เป็น Slandar ชาไทยค่ะ เป็นชาไทยที่ น้ำตาล 0% ไขมันทรานส์ 0%แล้วก็คอเลสเตอรอลนี่ 0%นะคะทุกคน โอ้ยชาไทยตัวนี้นะคะ Slandar ชาไทยตัวนี้นะช่วยทำให้เราเนี่ยอิ่มไวนะคะ แล้วก็พอเราอิ่มไวแล้วเราก็จะไม่กินจุกจิกนะคะ เกินความจำเป็นนะคะ ที่สำคัญเขาช่วยดักจับแป้งน้ำตาลนะคะ แล้วก็ลดการสะสมไขมันนะคะ ไม่มี yo-yo effect แน่นอน ใจไม่สั่นแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ 1 กล่องนะคะมี 10 ซองนะคะ ซื้อ 1 กล่องเนี่ยราคา 399 บาทนะคะ ทุกคนค่ะรับรองว่าได้ทานแล้วก็จะติดใจนะคะ เพราะว่าพี่ดูจากพรีเซนเตอร์แล้วนะคะ พี่เอกกี้นะคะ แล้วก็พี่อ้นศรีพันธ์นะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้รับรองความอร่อยนะคะ การันตีอร่อยแบบชาไทยแท้ๆ